ที่ดินแปลงไม่ใหญ่มากแปลงเล็กๆกระทัดรัดนะคะราคาถูกเวอร์มากๆนะคะราคาถูกจนทุกคนไม่น่าจะคิดว่าถูกได้ขนาดนี้เลยนะคะ พร้อมที่จะลงสิ่งปลูกสร้างสร้างบ้านที่พักอาศัยหรือว่าจะซื้อไว้เก็งกำไรก็ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆและเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลยนะคะซึ่งช่องนี้นะคะไม่มีการบวกราคาหรือว่า turn ราคาแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะวันนี้นะคะทุกคนค่ะจะพามาชมที่ดินแปลงไม่ใหญ่มากแปลงเล็กๆกระทัดรัดนะคะราคาถูกเวอร์มากๆนะคะราคาถูกจนทุกคนไม่น่าจะคิดว่าถูกได้ขนาดนี้เลยนะคะซึ่งแปลงนี้เราไม่ต้องทำอะไรแล้วพร้อมที่จะลงสิ่งปลูกสร้างสร้างบ้านที่พักอาศัยหรือว่าจะซื้อไว้เก็งกำไรก็ได้เลยนะคะที่ดินแปลงนี้เนื้อที่มี200 ตารางวาเองนะคะเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงค่ะลักษณะรูปแปลงคือติดถนน3ด้านนะคะรูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะติดถนน3ด้านด้านถนนหลักนะคะหน้ากว้างประมาณ25 เมตรความลึกนะคะถนนด้านข้างเนี่ยจะติดอยู่ด้านละประมาณ30 เมตรนะคะหันหน้าไปทางทิศใต้นะคะทิศตะวันออกทิศตะวันตกหันไปทั้ง3ทิศเลยนะสนใจรีบมาดูได้เลยแปลงนี้ถือว่าเป็นแปลงที่สวยมากๆเลยเนี่ยที่200 ตารางวานะคะราคาเพียงแค่ 239,000 บาทเท่านั้นเองราคานี้เป็นราคาที่รวมค่าโอนรวมภาษีรวมให้ทุกอย่างเลยพร้อมที่จะเข้ามาอยู่อาศัยตรงนี้ได้เลยจ่ายเพียงราคาเดียวจบทุกเรื่องนะคะซื้อวันนี้นะคะทุกอย่างเราไม่ต้องออกอะไรอีกแล้วนะคะเนื้อที่200 ตารางวาพิกัดของที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ตำบลหนองราชวัตรอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีการเดินทางนั้นสะดวกสบายมากๆเลยห่างจากถนนลาดยางเพียงแค่ 1.4 กิโลเมตรเท่านั้นเองห่างจากตัวอำเภอหนองหญ้าไซประมาณ7 ถึง 8 กิโลเมตรระหว่างทางนะคะมีครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นวัดเป็นโรงเรียนเป็นตลาดสถานที่อำนวยความสะดวกสถานีบริการน้ำมันนะคะมีทุกอย่างเลยแต่ถ้าเราจะเอาแบบว่าเข้าตัวเมืองเลยคือ 7-8 กิโลนะคะอำเภอหนองหญ้าทรายก็จะมีทุกอย่างเช่นกันไม่ว่าจะเป็นตลาดใหญ่นะคะสถานีตำรวจโรงพยาบาลนะคะอยู่ใกล้ๆเช่นกันตรงนี้ที่สำคัญคือน้ำไฟพร้อมที่ดินไม่ต้องถมแล้วสนใจรีบมาดูเลยมาตอนนี้เดี๋ยวพาชมก่อนดีกว่าตามมาค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะแปลงเล็กๆกระทัดรัดราคาถูกอยู่ในชุมชนนะคะไฟฟ้าประปานะคะอยู่หน้าแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็รวมถึงมีเพื่อนบ้านนะคะทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มาอยู่ตรงนี้นะคะไม่ต้องห่วงเลยว่าจะเปลี่ยวไหมจะน่ากลัวไหมนะไม่เลยค่ะห่างจากถนนลาดยางนะคะขับรถเข้ามาเรื่อยๆเลยนะ 1.4 กิโลเมตรนะคะซึ่งก็จะเป็นถนนหินคลุกแบบนี้แต่ว่าจะมีถนนนะคะคอนกรีตเป็นช่วงๆนะคะก่อนถึงเราก็จะเป็นถนนคอนกรีตเช่นกันนี่อยู่ตรงนี้ มองเห็นไหมไม่รู้ ส่วนที่ดินของเรานะคะนี่ล้อมไปด้วยชุมชนเพื่อนบ้านนะคะ เสาไฟอยู่หน้าแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมที่จะขอไฟฟ้าใช้ในที่ดินของเราได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นถนนด้านข้างถนนด้านข้างของเรานะคะจะติดถึง2ฝั่งเลยมีฝั่งนี้นะคะความยาวจากถนนด้านหน้าตรงนี้นะคะเข้าไป ประมาณ30 เมตรนะคะแล้วก็ฝั่งนู้นก็ติดถนนเช่นกันนะคะนี่ฝั่งนู้นอาจจะเป็นถนนดินยังไม่ได้เทหินคลุกนะคะซึ่งจะติดถนนถึง3ด้านเลยแล้วก็ด้านหน้าฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้คือจะมีคลองไม่ใช่คลองค่ะเขาเรียกว่าเป็นลำรางที่เป็นน้ำไหลผ่าน กั้นอยู่ตรงนี้นะคะแต่ว่า ถ้าเราอยากจะถมเพื่อใช้ประโยชน์เต็มพื้นที่นะคะเราก็สามารถที่จะวางท่อแล้วก็ใช้ประโยชน์พื้นที่ตรงนี้นะคะซึ่งก็จะเป็นที่ส่วนงอกส่วนเกินน่าจะได้ประมาณเกือบ100 ตารางวาเลยนะคะพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้ลักษณะรูปแปลงคือสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ หน้ากว้างติดถนนหลักก็คือถนนตรงนี้นะคะประมาณ 25 เมตรนะคะแล้วก็ส่วนด้านข้าง2ฝั่งนะคะไม่ว่าจะเป็นฝั่งนี้หรือว่าฝั่งที่โอยืนอยู่ตรงนี้นะคะประมาณ 25 เมตรนะคะรวมแล้วจะได้เนื้อที่ 200 ตารางวาโฉนดคุดแดงนะคะที่ดินตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะทุกคนสามารถที่จะลงสิ่งปลูกสร้างได้เลยนะคะนี่เห็นไหม เอาจริงๆแล้วค่ะในซอยตรงนี้นะคะจะมีเพื่อนบ้านนะคะอยู่เยอะมากเลยนะคะเป็นแปลงเล็กแปลงน้อยนะคะแต่มีลูกค้ามีเจ้าของทั้งหมดแล้วนะก็จะมีอยู่แปลงนี้นะคะที่เราขายตอนนี้ก็คือเนื้อที่200 ตารางวานะคะ ตรงนี้ก็มีเพื่อนบ้านนะซ้ายขวาหน้าหลังนะคะอยู่ในชุมชนนะคะตรงนี้การเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะคะห่างจากตัวอำเภอหนองหญ้าทรายนะนั่นแปลว่าจะมีทุกอย่างอยู่ตรงนั้นนะคะจะประมาณ 7-8 กิโลเมตรไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลนะคะสถานีตำรวจศูนย์ราชการนะคะที่ว่าการอำเภอหรือเป็นตลาดขนาดใหญ่เลยนะคะก็จะอยู่ห่างจากตรงนี้นะคะประมาณ 7-8 กิโลแต่ว่าระหว่างทางที่เราจะไปตลาดเนี่ยประมาณ 1-2 กิโลเนี่ยมีทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นวัดเป็นโรงเรียนเป็นตลาดนัดนะคะร้านค้าร้านสะดวกซื้อนะคะจะมีทุกอย่างครบอยู่ใกล้ๆเราเลยนะคะตรงนี้ถือว่าเป็นที่ที่มีความเจริญล้อมรอบแล้วนะคะดังนั้นใครที่สนใจรีบมาดูรีบมาจองได้เลยโอ้ให้ทุกคนชมตรงนี้ก่อนเนาะนี่คือฝั่งตรงข้ามนะคะก็จะมีพื้นที่ว่างนะคะแล้วก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ ถัดจากตรงนี้ไปนิดนึงจะมีร้านค้าด้วยนะคะ ใครที่อยากจะมีที่อยู่นะคะแบบเอาไว้พักตากอากาศเอาไว้อยู่แบบเงียบสงบลองมาดูที่นี่เนื้อที่ไม่เยอะมากและที่สำคัญคือราคาเพียงแค่ 239,000 บาทเท่านั้นเองนะคะใกล้แหล่งน้ำของอบต.อยู่ตรงนี้แล้วด้วยเห็นไหม แท้งน้ำนะคะนี่ ตรงเข้าไปนะคะยังมีเพื่อนบ้านอีกหลายหลังนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้ามีความเจริญกว่านี้นะคะคงไม่ได้ราคานี้ณวันนี้ตอนนี้อาจจะเป็นราคานี้นะคะแต่ว่าหลังจากนี้ ราคาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือปรับขึ้นก็ตามสถานการณ์ตามความเจริญของพื้นที่นั้นๆนะคะใครที่สนใจรีบมาดูมาจองได้เลยนะจะซื้อไว้เพื่ออยู่อาศัยก็ได้จะซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรก็เหมาะนะคะหรือว่าจะซื้อไว้นะคะเพื่อจะทำเป็นที่พักผ่อนพักตากอากาศก็ได้นะคะเอาเป็นว่าการพาชมที่ดินนะคะก็ประมาณตามนี้เลยไม่รู้จะพาชมอะไรมากมายนะคะเนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะไม่เยอะมากไม่ใหญ่มากนะคะเนื้อที่แค่200ตารางวาเองพิกัดของที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ตำบลหนองราชวัฒน์นะคะอำเภอหนองหญ้าทรายจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองนะคะนี่ ลาไปก่อนค่ะ โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชมตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆและที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ